งานที่จะทำให้เราค้นพบตัวเองนะคะ ค้นพบศักยภาพของตัวเองนะคะ เพราะนะงานนี้จะมีคนที่เขาทำสิ่งที่เขาไม่ได้เคยคาดคิดว่าเขาจะสามารถทำได้และทำสำเร็จนะคะ มาแบ่งปันพวกเรานะ เพราะปัจจุบันนะเขาก็สามารถที่จะมีรายได้หลักแสนหลักหลายแสนจนถึงหลักล้านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ งานนี้มีชื่อว่านะคะ ICR นะคะ Evolution นะคะ ซึ่งเป็นงานที่เฉพาะทีมของครูปันนะคะ ของแม่ปันจะจัดในวันที่ 18 19 นี้แล้วนะคะ กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะนะที่เราจะจัดที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะ 18 19 2 วันนะคะ เพราะว่าจะเป็นการสอนแบบนะการเรียนการสอนการที่ทำให้เราค้นพบตัวเองแบบเข้มข้นเลยนะคะ และก็จะทำให้เราเนาะสามารถที่จะปลดล็อกตัวเองได้ด้วยนะคะ ถ้าเวลาที่เราเข้าไปในงานนี้แล้ว ซึ่งคนสำเร็จทุกคนนะคะ คนสำเร็จทุกคนนะคะ ตั้งแต่โอ้โหเนาะตั้งแต่พ่อหนุ่มแม่โน้ตนะคะบอสปันก็เช่นกันนะคะบอสต่างๆนะคะ ตั้งแต่บอสเลยเนาะบอสปันพ่อหนุ่มแม่โน้ตนะคะ ครูส้มโอนะคะครูพี่เคทุกท่านนะคะ <coughs> ที่ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่เคยขาดงานนี้ค่ะนะคะ และงานนี้เป็นจุดที่เป็นที่ที่จุดประกายให้ทุกคนเข้าใจนะคะ เข้าใจแล้วก็ค้นพบตัวเองว่าตัวเองมีศักยภาพอะไรบ้างนะคะ นั่นแหละสิ่งนี้ก็คือนี้ก็อยากมาส่งต่อทุกคนนะว่าในวันที่ 18-19 นี้เราจะมีงานนี้ค่ะ ICR Evolution นะคะ บัตรราคา 1,500 บาทนะคะ อันนี้ไม่ใช่ค่าคอร์สด้วยนะ เพราะเหมือนกับเป็นค่าสถานที่เนาะ เราใช้สถานที่และเป็นค่าอาหารนะคะ เพราะว่าครูโค้ชทุกท่านที่มาแบ่งปันในงาน ไม่ได้คิดค่าตัวเลยนะคะ มาแบ่งปันฟรีค่ะนะ เพราะที่นี่เราใช้เนาะเขาเรียกว่ามีหัวใจเดียวกันคือ Big Boss พรสอนทุกคนสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน และเราทำอย่างนั้นจริงๆ เราทำเช่นนั้นจริงๆนะคะ สถานที่ของเราไม่เพียงพอสำหรับที่จะบรรจุทุกคนทั้งหมด 2,000 กว่าคนได้นะคะ ดังนั้นเนาะก็เลยต้องไปจัดสถานที่ข้างนอกนะ ปกติถ้าคอร์สปกติของเราอ่ะซึ่งที่อย่างวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็จัดที่ The Icon นะคะ ก็ซึ่งสามารถบรรจุได้จุได้อย่างเก่งก็ไม่เกินนะคะอย่างเก่งก็ไม่เกินหลายร้อยคนเพราะว่าจะมีหลายห้องเนาะก็โห วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็แบบล้นทะลักเลยนะคะ ไม่เพียงพอนะคะ ดังนั้นใครสนใจนะที่จะกำลังมองหานะ มองหาว่าช่องทางที่แบบเฮ้ยเราจะสร้างรายได้เพิ่มเราอยากค้นพบตัวเองว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ต้องมางานนี้เลยค่ะทักนี้ด่วนๆๆนะ ก่อนที่บัตรจะหมดนะคะ ใกล้หมดแล้วค่ะนะคะ 0837066862 ค่ะ มีแนนซี่ AEC